สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ช่องญ้ออินเตอร์พารวยทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับกับแอดญ้ออินเตอร์พารวยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น คลิปนะครับทำเด่น110บนนะครับนะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอท่านละ1ไลค์1แชร์นะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้แอดนะครับ มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องญ้ออินเตอร์พารวยนะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ แนวทางนะครับสำหรับแนวทางงวดวันที่ 16 เนาะ เดี๋ยวมาย้อนดูก่อนนะครับ งวดที่แล้วนะครับงวดวันที่ 1 เดือน 8 นะครับ เด่น110นะครับ อย่างที่แอดคาดการไว้นะครับ ถ้าชน 1 ตัวนี้นะครับ จะไม่มานะครับ เด่น110นะครับ จะมาเป็นตัวต่างนะครับนะเหมือนที่แอดคาดการผิด คาดการไว้นะครับเนาะถูกต้องเลยนะครับ แต่นะครับเราก็ไป เน้นตัวนี้นะครับ เน้น68เนาะทั้งที่ก็แอดก็วงไว้อยู่ตัวนี้นะครับ95เนาะ ก็เข้าคู่โต๊ดนะครับนะ เป็น นี่นะครับ95พอผลออกนะครับ594นะครับนะ ออก594นะครับ594นะครับ ก็เข้าคู่โต๊ดนะครับ5เนาะก็เสียดายนะครับที่เราไปเลือกตัวผิดไปนะครับเนาะ รวมถึงสูตรเด่นบนแอดนะครับ มันหลุดไปสูตรหนึ่งนะครับนั่นก็เลยทำให้ เลขมันเพี้ยนไปนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาดูงวดนี้นะครับ งวดวันที่ 16 สิงหานี้นะครับเนาะ สำหรับสูตรเด่น110นะครับ สูตร A นะครับเนาะงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ได้เด่นนะครับ7906นะครับนะก็ผลออกนะครับ594ครับ ผ่านนะครับ9นะครับ9มาหลัก10นะครับ นี่นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับงวดวันที่16 สิงหานี้นะครับ ตัวเด่นที่ได้นะครับ9128นะครับนะ สำหรับวิธีการคำนวณนะครับแอดลงให้แล้วนะครับคลิปก่อนๆนะครับ ก็ไปย้อนดูได้นะครับเนาะ ก็หรือไม่ก็ นี่นะครับ วิธีการคำนวณอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ก็ท่านไหนที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็ไปย้อนดูคลิป ก่อนนี้ก็ได้นะครับ ที่แอดลงไว้ให้นะครับ ก็ท่านจะได้รู้นะครับว่าคำนวณยังไงนะครับ ไปครับ มาสูตรเด่น110บนนะครับ สูตร B นะครับ สูตร B ก็ นี่นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ผลออกนะครับ5 9 4นะครับ ผ่านนะครับเนี่ย5มาหลักร้อยนะครับ เนาะ ก็ ให้สมาชิกได้ เอาไปพิจารณานะครับสำหรับงวดนี้นะครับ และเด่นนะครับ2 4 6 7นะครับเนาะ สูตร B นะครับสำหรับวิธีการคำนวณนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับแอดลงให้แล้วนะครับ ก็ไปย้อนดูได้นะครับคลิปก่อนนี้นะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่ามันชนตัวไหนนะครับงวดนี้นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ เด่น110นะครับเนาะ ก็งวดที่ผ่านมานะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับที่ชน7นะครับที่แอดคาดการณ์ไว้ว่าชนตัวเดียวจะไม่มานะครับ ผลออกนะครับ5 9 4นะครับนะมาตัวต่างนะครับนะ มาตัวต่างนะครับ5 9นะครับ ก็งวดนี้นะครับงวดวันที่16สิงหานี้นะครับ ชน2ตัวเดียวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชนตัวเดียวอย่างนี้นะครับ มันต้องมาตัวต่างแน่นอนนะครับนะถ้าไม่มีสูตรไหนผิดนะครับ ต้องมาตัวต่างจะเป็นคู่โต๊ดนะครับนะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวแอดจะจับคู่โต๊ดให้ดูนะครับนะ คู่โต๊ด110นะครับนะ มาดูนะครับ คู่โต๊ดนะครับ110นะครับ16นะครับ08นะครับ65นะครับนะ ก็ สูตร A นะครับ สูตร A ก็จะได้9128นะครับ A นะครับ9128นะครับ สูตร B นะครับ สูตร B นี้ก็จะ เป็นนะครับ2467นะครับ2467 2467นะครับ สูตร B นะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาจับกันนะครับทีนี้ ก็ สำหรับสูตรนี้นะครับ จะชอบมา หลักร้อยบ่อยมากเลยนะครับ จะบ่อยมากจะบ่อยกว่าสูตร A นะครับเนี่ย สูตรนี้นะครับจะมาหลักร้อยบ่อยมากนะครับ มาบ่อยกว่าสูตร A นะครับ สูตร A ก็ยังมีเข้าหลักสิบบ้างนะครับเข้าหลักร้อยบ้างนะครับ แต่สูตรนี้นะครับ ส่วนมากจะมาหลักร้อยเลยนะครับ เนาะก็เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวจับสูตร B เป็นหลักร้อยแล้วกันนะครับ เอานี้เป็นหลักสิบนะครับเนาะอันนี้เป็นคาดการณ์เฉยๆนะครับแอดคาดการณ์เฉยๆนะครับ ก็ จับเลยนะครับ คู่แรกนะครับก็จะเป็น29นะครับ x นะครับ 21x นะครับ 22x นะครับ 28x นะครับ 49x นะครับ 41x นะครับ 42 แล้วก็ 48 นะครับ 69 61 62 68 นะครับ 7 นะครับ 79 71 72 78 นะครับนะ อันนี้เลขชนนะครับ เลขชน2ตัวเดียวนะครับนะชน2ตัวเดียวนะครับ ก็ แน่นอนนะครับชุดนี้นะครับ ต้องมาแน่นอนให้เห็น1คู่นะครับ มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เนาะมาแน่นอน1คู่นะครับ จากสถิตินะครับแอดไม่ได้พูดเองนะครับไม่ได้โมเมขึ้นมาเองนะครับอันนี้คือจากสถิตินะครับเนาะ ก็ทีนี้นะครับเดี๋ยวแอดจะมาคัดเด่นให้เนาะคัดเด่นให้นะครับก็ จะเอานะครับ คู่โต๊ดนะครับคู่โต๊ด3ตัวบนนะครับ3ตัวบนนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเอามาจับนะครับ มาจับชนนะครับ ก็จะมีคู่ที่ชนอยู่นะครับ คู่โต๊ด3ตัวบนนะครับ07 07ไม่มีนะครับ17นะครับนี่นะครับ7117นะครับนะ นี่นะครับคู่โต๊ดคู่แรกนะครับ ที่เด่นๆนะครับ แล้วก็72นะครับ27นะครับนี่นะครับ คู่ที่2นะครับ ตามนี้นะครับเนี่ย นะครับ พอจะเห็นเด่นหรือยังครับสมาชิกนะครับ ถ้าเราเอานะครับ10หน่วยมาประกบอีกรอบหนึ่งนะครับ10หน่วยนี่นะครับ10หน่วยก็จะชน7เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ นี่นะครับ7หรือว่าจะเบิ้ลนะครับงวดนี้นะ สมาชิกนะครับ7นะครับเนี่ย ก็27 27นะครับ27นี้ก็ ตัว2นี้น่าจะติดดับบน ของแอดนะครับเนาะก็ สมาชิกก็พิจารณาเอาอีกนะครับเอาอีกรอบแล้วกันนะครับแต่ว่านะครับที่เด่นๆนะครับ ถ้า2ดับจริงดับอยู่จริงนะครับมีคู่เด่นชุดเดียวนะครับคือ71นะครับนะ7117นะครับ นี่นะครับอันนี้คือ10หน่วยนะครับ นี่นะครับ10หน่วยเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ10หน่วยนี่นะครับ7กับ0นะครับที่แอดฟันธงให้ไปแล้วนะครับนะ ให้สมาชิกไปวิ่งนะครับคือไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับวิ่ง7ไปตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คู่ที่เด่นนะครับ ก็ เน้นที่7นะครับนะเน้นที่7นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เน้นที่7นะครับแต่นะครับ แต่แอดมองนะครับเท่าที่แอดมองนะครับคู่เด่นนะครับเนี่ย ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับสมาชิกก็ เอาไปรูดเลยนะครับหรือว่าท่านไหนที่ มีอาจารย์ท่านอื่นเลขมันแม่นนะครับท่านก็เอาไปจับชนเอาจากเลขวิ่งจากท่านอื่นนะครับมาจับใส่เลขตัวนี้นะครับนะ71หรือไม่ท่านก็รูดเลยก็ได้นะครับ071 171 271 271นี่ก็เบาๆหน่อยแล้วกันนะครับนะเพราะว่ามันชนดับออสของแอดนะครับเลข2นะแล้วก็371 471 571 671 771อย่างนี้นะครับ871 971อย่างนี้นะครับนะเอามารูดเลยนะครับอันนี้คือคู่โต๊ดนะครับฟันธงคู่โต๊ดไปเลยนะครับนะ ก็ มาไม่มานั้นอีกเรื่องนึงนะครับเดี๋ยวเรามารอดูผลกันนะครับวันที่16สิงหานะครับนะ เดี๋ยวแอดจะมาสรุปให้อีกทีนึงนะครับ3ตัวบนนะครับเพราะว่า หลักร้อยแอดก็ยังไม่ได้ทำให้เลยนะครับแต่ว่าก็คงไม่ได้ทำให้นะครับเดี๋ยวแอดก็จะสรุปให้เลยนะครับเพราะมันใกล้วันเข้ามาทุกทีแล้วนะครับเนาะ ก็ สุดท้ายนี้นะครับแอดก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับเนาะมาคอมเมนต์ดีๆเติมกำลังใจให้แอดมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อแบ่งปันสมาชิกไปเรื่อยๆนะครับเนาะแอดก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับไปนะครับสวัสดีครับ